เวลาบอกว่าสื่อมีบทบาทในการสร้างความเกลียดชังเนี่ยนะครับในยุคหลังปี 57เนี่ยผมคิดว่ามันมีวาทกรรมหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั่นก็คือการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเท่ากับการสร้างความเกลียดชังอันนั้นไม่ใช่นะครับการวิจารณ์คือการวิจารณ์นะครับถ้าประชาชนเขาจะเกลียดรัฐบาลเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องความไม่ชอบของประชาชนแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องการสร้างความเกลียดชังโดยเป้าหมายของมันเอง ผมเนี่ยเชื่อว่าตัวคนทำสื่อเนี่ยต้องเป็นกลางแต่การมีจุดยืนต้องมีนะครับคนเราทุกคนต้องมีจุดยืนในเรื่องบางเรื่องเช่นเราคิดยังไงเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศเรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีจุดยืนแต่ในแง่การทำสื่อเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าเราจะมีจุดยืนยังไงเนี่ยเมื่อเราทำหน้าที่ในความเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเนี่ยเราต้องแยก2เรื่องนี้ออกจากกัน ในแง่การทำสื่อผมไม่สามารถยอมรับได้ที่คนทำสื่อเนี่ยใช้สถานะของความเป็นสื่อพูดแต่เรื่องที่ตัวเองเชื่อไม่ว่าจะเป็นพูดแบบอนุรักษ์นิยมหรือเสรีนิยมเนี่ยผมคิดว่าทั้งสองแบบมีปัญหาผมคิดว่าณเวลานี้ในประเทศเราก็มีปัญหาแบบนี้นะครับคือคนทำสื่อจำนวนหนึ่งก็จะรังเกียจการมีจุดยืนไปเลยนะครับบอกว่าการมีจุดยืนหรือการเลือกข้างเนี่ยผิดส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะบอกว่าการเลือกข้างไม่ผิดแล้วก็ใช้ความเป็นสื่อหรือความเป็นคนทำสื่อเนี่ยพูดแต่เรื่องที่เข้าทางพวกตัวเองไม่ว่าจะเป็นฝ่าย liberal หรือฝ่าย conservative เนี่ยผมว่ามีคนที่เป็นแบบนี้หมดซึ่งผมว่าทั้งสองแบบเป็น choice ที่แย่ทั้งคู่นะผมคิดว่าในแง่ในระดับปัจเจกในคนทำสื่อต้องมีจุดยืนของตัวเองว่าเราคิดเรื่องไหนผมว่า Public Interest คือหัวใจของการทำงานสื่อ ในยุคหนึ่งคือคนที่ออกทีวีบ่อยๆหรือในยุคหนึ่งคือคนที่มีคลิปมีอะไรบ่อยๆเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเป็นเซเลบแล้วก็คิดว่าตัวเองจะพูดอะไรก็ได้ซึ่งไม่ใช่การที่คุณออกสื่อบ่อยหรือการที่คุณมีพื้นที่ในสื่อบ่อยไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่นไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนที่จะพูดอะไรก็ได้ผมคิดว่าสื่อต้องตรวจสอบตัวเองไม่อย่างนั้นคนทำสื่อเนี่ยจะเหลิงจะคิดว่าตัวเองเป็นดาราจะคิดว่าตัวเองเป็นเซเลบแล้วจะคิดว่าตัวเองพูดอะไรก็ได้แล้วจะทำให้คนทำสื่อคนนั้นเนี่ยทำลายตัวเองไปเรื่อยๆนั่นก็คือ1ไม่สนใจความแม่นยำเรื่องข้อมูล2คือคิดว่าคำพูดของตัวเองเนี่ยมันคือพระเจ้าในตัวมันเองสื่อคือคนเล่าเรื่องเราไม่ใช่พระเจ้านะครับเราคือคนเล่าเรื่องคนดูเราเพราะเราเล่าเรื่องอย่างสมเหตุสมผลให้เขาฟัง สังคมมีเพดานแต่คนทำสื่อต้องช่วยกันขยายเพดานนะครับยิ่งคนทำสื่อซึ่งมีคนฟังมากเนี่ยต้องยิ่งตระหนักว่าคนที่เขาฟังเราหรือตามเราเนี่ยเขาเชื่อใจเราเพราะฉะนั้นเมื่อคนฟังเราเขาเชื่อใจเราเนี่ยเรายิ่งต้องใช้ความเป็นสื่อของเราเนี่ยยกระดับเสรีภาพในการพูดให้คนส่วนใหญ่ไม่อย่างนั้นเราก็เป็นแค่คนซึ่ง exploit หรือว่าเป็นแค่คนซึ่งเอาเปรียบชื่อเสียงหรือความยอมรับที่สังคมมีให้กับเรา ผมว่างานที่ผมทำแล้วมีความสุขคืองานที่ได้พูดถึงปัญหาของคนส่วนใหญ่ในเรื่องที่คนส่วนใหญ่เขารู้สึกว่าเขาทัชหรือว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของมันแต่เราทำให้เขาเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่มากกว่านั้นได้นะครับอย่างเช่นเรื่องความรุนแรงทางเพศในครอบครัวหรือว่าการช่วยเหลือชาวบ้านที่ประชาชนต้องรอเข้าคิวกันอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่าผมมีความสุขที่จะได้พูดเรื่องแบบนี้นะครับเรื่องซึ่งเป็นปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจของคนส่วนใหญ่แต่ว่ามีคำอธิบายบางอย่างว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีต้นสายปลายเหตุยังไงสำหรับผมสื่อคือเครื่องมือในการทำให้สังคมมันดีขึ้นนะครับเป้าหมายของผมคือเรื่องแบบนี้ครับ